ดาวน์โหลดสติกเกอร์สุดน่ารักน้องส้มยูสุได้แล้ววันนี้ ส่งลายความน่ารักสดใสด้วยสติกเกอร์น้องส้มยูสุนะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทไฟฟ้าสถิตนะครับก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะครับพี่ขอฝากคำถามไว้หนึ่งข้อนะครับว่ารูปก่อนหน้านี้ที่น้องเห็นนะครับอะไรนะครับที่อยู่ข้างบนมือของพี่ตินะครับก็ช่วยคอมเมนต์ตอบคำถามให้พี่นิดนึงนะครับ โอเคนะครับเราก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับก็ขอทบทวนความรู้เก่าก่อนนะครับจากฟิสิกส์ม สี่ นะครับสมมุติว่ามีวัตถุอยู่สองชิ้นนะครับข้างบนนี้นะครับมีเป็นวัตถุมวล เอ็ม หนึ่ง นะครับส่วนข้างล่างนี้เป็นวัตถุมวล เอ็ม สอง นะครับคำถามนะครับว่าถ้าเราเอาวัตถุสองก้อนนี้นะครับมาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันมีแรงอะไรเกิดขึ้นระหว่างวัตถุไหม ก็คำตอบคือมีนะครับวัตถุก้อนบนนะครับก็จะออกแรงดึงวัตถุก้อนล่างขึ้นไปหามันนะครับส่วนวัตถุก้อนล่างนะครับก็จะออกแรงดึงวัตถุก้อนบนลงมาหามันนะครับ แรงที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือแรงดึงดูดระหว่างวัตถุหรือว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับก็สมมุตินะครับว่าตรงนี้นะครับคือพื้นโลกนะครับพี่ก็ไปเอา แผ่นกระดาษแผ่นเล็กๆมาแผ่นหนึ่งนะครับวางไว้อยู่บนพื้นโลกนะครับโดยแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะครับก็มีมวล M นะครับแผ่นนี้เนี่ยก็เล็กนิดนึงนะครับแต่เวลาวาดก็ให้มันใหญ่นิดนึงให้มันดูง่ายนะครับคำถามครับมีแรงอะไรนะครับที่กระทำต่อแผ่นกระดาษนี้บ้างครับ ที่เราเคยเรียนกันมามีแรงอะไรบ้างเนาะมีอะไรครับมีแรง เอ็ม จี ดึงลงถูกไหมครับ มีแรงอะไรไหมครับมันวางอยู่บนพื้นก็ต้องมีแรงที่พื้นดันมันขึ้นถูกไหมครับแรง N ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่เขียนนะครับเดี๋ยวมันเกะกะนะครับเอาต่อไปนะครับจากนั้นนะครับพี่ก็ไปเอาท่อ พี วี ซี มาหนึ่งแท่งนะครับเอาขึ้นมาวางไว้ถือพี่ถือไว้อย่างเงี้ยวางไว้ข้างบนมวล M นี้นะครับ ท่อ พี วี ซี มีมวลไหมครับ มีนะครับกระดาษแผ่นนี้ก็มีมวลถูกไหมครับดังนั้นระหว่างท่อ พี วี ซี กับกระดาษจะต้องมีแรงดึงดูดระหว่างวัตถุถูกไหมครับดังนั้นนะครับท่อ พี วี ซี นะครับก็จะออกแรงดึงกระดาษนี้นะครับในทิศขึ้นนะครับ คำถามครับน้องคิดว่าแรงที่ท่อ พี วี ซี เนี่ยดึงกระดาษขึ้นในทิศขึ้นเนี่ยมันรุนแรงเพียงพอไหมที่จะสามารถเอาชนะแรง เอ็ม จี เนี่ยแล้วทำให้กระดาษเนี่ยลอยขึ้นไปหามันได้ ก็ไม่น่าจะรุนแรงขนาดนั้นใช่ไหมครับ โอเคนะครับถัดไปนะครับถ้าสมมุติว่าพี่เอาท่อ พี วี ซี อันนี้นะครับไปทำให้มันมีประจุไฟฟ้า ก็สมมุติว่าไปทำมันเรียบร้อยนะครับมีประจุไฟฟ้าเป็นประจุบวกแบบนี้นะครับแล้วพี่เอาท่อ พี วี ซี อันนี้ไปจ่อใกล้ๆกับกระดาษเหมือนเดิมนะครับเอาไหนมาดูซิมีแรงอะไรเกิดขึ้นบนกระดาษบ้างนะครับขอเขียนแรงอันเดิมก่อนนะอันเดิมมี เอ็ม จี ดึงลงนะครับ แล้วก็มีแรงที่แรงดึงดูดระหว่างมวลที่ดึงมันขึ้นไปนะครับ พอท่อ พี วี ซี นะครับมีประจุไฟฟ้านะครับไอ้มันจะมีแรงกระทำทางไฟฟ้านะครับอีกแรงหนึ่งนะครับช่วยดึงเสริมขึ้นไปนะครับ ก็เขียนเอียงๆนิดนึงนะครับก็ได้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่า กระดาษแผ่นนี้นะครับมันเบานะครับ เอ็ม จี มีค่าน้อยๆนะครับแล้วเราเอา เจ้าท่อ พี วี ซี เนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้กระดาษ มากๆนะครับมันมีโอกาสนะครับที่แรงไฟฟ้าตรงนี้นะครับจะมีค่ามากเพียงพอที่จะสามารถช่วยดึงนะครับให้วัตถุเนี่ยลอยขึ้นมาติดกับท่อ พี วี ซี ได้เลยนะครับ น้องก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะพี่ติพูดจริงเหรอมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เพื่อให้เห็นภาพนะครับเราไปดูการทดลองกันดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูทั้งหมดสองการทดลองนะครับการทดลองแรกเนี่ยพี่จะเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยมาถูกับสกอตไบรท์นะครับเพื่อให้ท่อ พี วี ซี มีประจุไฟฟ้า หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาท่อที่มีประจุไฟฟ้านะครับเคลื่อนที่เข้าไปใกล้กับแผ่นกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะนะครับ เห็นไหมครับว่าแรงกระทำทางไฟฟ้านี่มันแรงมากเลยนะดูดแผ่นกระดาษติดขึ้นมาเลยนะ นี่การทดลองถัดไปนะครับพี่ต้องการที่จะทำให้ฝาของกล่องใส่อาหารเนี่ยมีประจุไฟฟ้านะครับก็เลยเอาฝาของกล่องเนี่ยมาถูกับสกอตไบรท์นะครับ จากนั้นเนี่ยการทดลองเนี่ยพี่ต้องการที่จะใช้ฝากล่องเนี่ยดูดน้ำตาลขึ้นไปนะครับพี่ก็เลยไปเอาน้ำตาลนะจากในครัวมานะครับแล้วก็เทลงบนก้นของกล่องนะฮะ จากนั้นนะครับพี่ก็ค่อยๆเอาฝากล่องที่มีประจุไฟฟ้านะครับเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆนะฮะ พอใกล้มากพอนะครับแรงกระทำทางไฟฟ้าก็สามารถที่จะดูดน้ำตาลนะครับให้เคลื่อนที่ขึ้นมาติดบนฝากล่องได้เลยนะเห็นไหมแรงกระทำทางไฟฟ้ามันค่อนข้างรุนแรงนะครับ น้องๆคนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทางไลน์สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ เอาเรามาดูการทดลองถัดไปบ้างนะครับสมมุตินะครับว่าพี่มีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วพี่ก็เอากระป๋องโค้กนะครับไปวางไว้อยู่ข้างบนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับพี่ก็เอาท่อ พี วี ซี นะครับมาจ่อใกล้ๆกระป๋องโค้กน้องคิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ คำตอบก็คือมันไม่น่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า มันก็มีแรงดึงดูดที่ไอ้ท่อเนี่ยมันดึงมันไปทางซ้ายนี้นะครับแต่ว่ามันเบามากนะครับจนไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงคือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพี่ไปเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยไปทำให้มันมีประจุไฟฟ้าซะนะครับแล้วเอาไปจ่อใกล้ๆกับกระป๋องโค้กนะครับถ้าใกล้เพียงพอนะครับมันก็มีโอกาสที่แรงกระทำทางไฟฟ้านะครับจะดึงมันนะครับมันให้มันเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ท่อนะครับมันก็จะกลิ้งมาตึ๊ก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 เข้ามาหาท่อแบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าแรงกระทำทางไฟฟ้านะครับเป็นแรงที่น่าสนใจนะครับ ในวิชาไฟฟ้าสถิตนะครับเราก็จะมาเรียนกันครับว่าแรงกระทำทางไฟฟ้าเนี่ยพื้นฐานเนี่ยมันคำนวณยังไงนะครับพอเราเรียนไปแล้วนะครับเราก็ถ้าเราเข้าใจนะเราก็จะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าปรากฏการณ์อื่นๆก็ได้นะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าน้องมีลูกโป่งอยู่อันหนึ่งนะครับลูกโป่งเนี่ยเอามา เอามาติดกับกำแพงแบบนี้นะครับถ้าปล่อยลูกโป่งก็หล่นนะฮะแต่ถ้าเราเอาลูกโป่งเนี่ยไปทำให้มีประจุไฟฟ้านะครับยกตัวอย่างเช่นเอาไปถูกับผมก่อนนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บเอามา วางไว้ติดกับกำแพงอย่างนี้มันก็มีโอกาสที่จะติดกับกำแพงได้เลยนะครับแรงกระทำทางไฟฟ้านะครับดึงดูดมันเอาไว้นะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเรียนแล้วเข้าใจก็จะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็ลองดูนะครับสมมุติว่าน้องไปเอา ถ่านมาก้อนหนึ่งนะครับแล้วน้องก็ดูที่ฉลากของถ่านนะครับฉลากของถ่านมันก็เขียนเอาไว้อย่างอันนี้เขียนเอาไว้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับพี่ก็วาดถ่านเอาไว้ที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับคำถามว่าไอ้หน่วยโวลต์ตรงนี้มันคืออะไรนะครับได้ยินบ่อยมากๆนะครับก็เนี่ยในวิชาไฟฟ้าสถิตนะครับก็จะมาอธิบายแหละว่าปริมาณพื้นฐานทางไฟฟ้าพวกนี้นะครับมันมีความหมายว่าอะไรนะครับซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเวลาเราเอาไปเรียนไฟฟ้าบทถัดๆไปนะครับดังนั้นไฟฟ้าสถิตนะครับก็เป็นพื้นฐานของไฟฟ้าบทถัดๆไปนะครับ โอเคนะครับนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนเริ่มเรียนไฟฟ้าสถิตกันนะครับการที่เราจะเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นของปริมาณไฟฟ้าได้นะครับเราก็จะต้องเข้าไปศึกษาข้างในระดับ อะตอม
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ